แต่จริงๆนี่นะ เรียนภาษาไทยก็ดีนะ เพราะความรู้ถูกเก็บไว้ในภาษาอะไรเนี่ยความรู้เรื่องวิชาธรรมกายควรเรียนภาษานั้น ภาษาไทยเป็นภาษาดนตรีนะ มีนี่โอ้โหเสียงสามัญเอกโทตีจัตวา เสียงเพราะทีเดียว ไม่ทราบว่าภาษาอังกฤษนี่เขามี คำผวนหรือเปล่านะ กลับไปกลับมาเนี่ย เนี่ยอย่าง Once upon a time เนี่ย ในกาลครั้งหนึ่งอะไรต่างๆ ยังมีสิงโตตัวหนึ่งเนี่ย ของไทยนี่สบายเลยเนี่ย ครึ่งหนังยิมังโสติงตึงนัวเนี่ย เห็นไหมจ๊ะ ครึ่งหนังก็ครั้งหนึ่ง ยีมังยังมี โสติงสิงโต ตึงนัวตัวหนึ่ง มา Once upon a time เนี่ยภาษาอังกฤษไม่มีคำนี้ แต่ไทยนี่ครึ่งหนังยิมังโสติงตึงนัว เห็นไหม ครั้งหนึ่งยังมีสิงโตตัวหนึ่งเราได้ เหตุนี้ควรจะมาเรียนภาษาไทยกัน ยังเอาไปแต่งคำผวนนี่ยังเอาไปแต่ง โคลงได้เลย อย่าว่าเรียบเรียบธรรมดานะภาษาไทยนี่มันน่าอัศจรรย์เนี่ยนะ นี่ ฟกตนมีชะข้าไหมหลู มบตะเลนเชนหมูท่านบัว แควลนเขี้ยวแควลนไลอยู่ ดอนเลือดแปนทั้งควายไห่ล่าเลืองมง แต่แปลก็ ฝนตกมาชะขี้หมูไหล เหม็นตลบชูเหม็นทั่วบ้าน คนเลวคู่คนเลวเลวใหญ่ เดือดร้อนไปทั้งแคว้นหาร้ายลงเมือง ภาษาอังกฤษไม่ได้กันแล้วกัน ไม่ได้เนี่ยกลับไปกลับมาเนี่ยไม่ธรรมดาเนี่ยเห็นไหม นี่เพราะฉะนั้นภาษาไทย